แม่ง
นายโดนกันดั้มเผาเงินเหรอ
<laughs> กูโดนไอพ่นมันเผาตูดนะ <laughs> แม่ง
นี่มันคือตัวอะไรครับ
มันคือกันดั้มเวอร์ชัน สามจุดสี่สอง ครับ แถมลงเก็บม้าในตัวด้วยนะ
กันดั้ม มึงดูกันดั้มมึงทำหาอะไรได้
เฮ้ยอย่าดูถูกนะ มีเขาเลยนะ เนี่ย จะได้เลยถ่ายในตอนแรก
คุณดูสิ ผลงานคุณนี่ทำมาผมอึ้งกันเลยทีเดียว ดูหน้าของเขาสิ
<laughs> เขาเขาตะลึงไปแล้วครับ
เขาตะลึงมาแล้วกับผลงานชิ้นนี้
เฮ้ยนี่ เฮ้ย
มึงไปลดเขามันทำไมวะ อะไร มึงจะแปลสภาพจากด้วงให้กลายเป็นหนอน
จะ
เอฟ โฟร์ มึงเหมือนตอนแรกกัน
คือจะรีวิวจะรีวิวตั้งแต่ต้นไงคือว่าเนี่ยคือทรง
อ๋อ อ่ามามาเรามารีวิวของเล่นชิ้นนี้กันครับ
<laughs> นี่คือลูกตานี่คือจมูกครับ
อันนี้คือลูกตา นี่คือจมูกครับ และอะไรต่อครับ
ใช่ไหม อ่านี่เรากำลังเผาเผาหินกันอยู่นะ
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยสยองครับ ตามีข้างเดียว เดี๋ยวกูใส่ตาอีกข้าง เดี๋ยว เอ้ยมีหินอ่อนเอ้ยมีหินไหมครับ
เดี๋ยวมันไม่สมบูรณ์ไหม
มีหินไหม เอา เอาหินปกติไปดิ
มีมีครับ
ก้อนหนึ่ง เออ นี่ครับ ตามันต้อง
อย่าบอกว่าตามึงจะ
ตา โอ้ ตาสองสีเหี้ยเท่
ที่นี
เอ้ย เดี๋ยวฟังเพลงอย่างทางรายการไม่ต้องไปฟังมัน
่ คือเท่เท่
อ่า
อ่า
น่ะ ไหน
อ่า
เรามารีวิวในส่วนต่อไปกันเลยครับ
น่ะ นี่คือโรงเก็บม้าครับ
อ่า ลงเกมหมา
คุณจะสังเกตว่าเราจะปิดตายม้าทุกตัวที่เขา
ไม่ต้องเฮ้ย มึงไม่ต้องปิดสิ โอ้โห กู กูอยากดูหน้ามาครับ
เฮ้ยสงสารมัน
ดูสิครับผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว อ้าว อ้าว อ้าว
โดนโดนไอพ่นแล้วไงมึง
อ้าว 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 shit อ้าว shit โอ้ โอ้ fuck
น้ำอยู่นั่นน้ำอยู่นั่น
เออ
เออเป็นไง
คุณช่วยบอกทีครับว่าไอ้ที่เผา
ด้วงตัวเนี้ย
เผา ขนตูดผมหายไปคืบนึงเนี่ย
คุณโดนไอพ่นของ
มันคืออะไรครับ
มันคือกันมันคือไอพ่นของกันดั้มเราจะติดไว้ที่ปลายปีกครับ
สรุปมันคือตัวเหี้ยเลย
มันคือผึ้งน้อยครับคุณไม่เคยเห็นแล้วครับ
มันคือผึ้งแต่มึงเพิ่งบอกว่าเป็นกันดั้มเมื่อกี้
คุณไม่เชื่อผมหรอกครับผมเป็นคนสร้างกับมือเลยครับทำกับตีนเลยรู้ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเห็นไหมผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
ไอ้ซาด
ไอ้เซิร์ช
เนี่ย
ไอ้เฮีย ไอ้คอมมานโดดากอน
เฮ้ยมันคืออะไรครับคอมมานโดดากอน
เฮียไง
มันคืออะไรวะ
<laughs> มึงอยากให้กูแพ้เลย
อ๋อโอ้โหไม่สุภาพขึ้นเยอะเลย นะ
อ่ะเรามารีวิวเนี่ยอ้าวชิบหายไอพ่นดับ
โอเค เอ้ยเดี๋ยวมันบินไม่ได้นะเว้ย
โอเคกูเชื่อ ไอพ่นมึงหันลงพื้นมึงบินยังไงวะ มึง มึงดำดินเหรอ
มันบินมันบินดำดินไม่รู้เหรอเออ
จริงเหรอ
ใช่เนี่ย
นี่คืออะไรครับอันนี้คือทรงผมมันใช่ไหมฮะ
จริงครับ
คุณ
นี่คือทรงผมดีเจนครับ
คุณนึกภาพตามผมนะนี่คือหน้านี่คือตานี่คือจมูกและนี่คือทรงผมครับ คุณเริ่มเห็นหรือยังครับเห็นแล้วครับเห็นเห็นแล้วใช่ไหมครับผมว่าคุณทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
กูทำ คำถามคือมึงทำเหี้ยอะไร
แล้วนี่อะไรครับเนี่ยไอไอไอไฟปักตรงพื้นนี่คืออะไร
เออมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเผาหินอย่างถูกวิธีนะครับ
ฮะ นี่คือหินใช่ไหม
ใช่ครับ
และนี่คือไฟมึงเผาหิน
นี่คือการเผาหิน
เอาไอ้เหี้ย
เราจะได้บล็อกหินที่สวยงามนะครับ
สรุปมันคือผึ้ง
เห็นไหม
มันคือผึ้งมันคือด้วงมันคือกระด้ำมันคือหิน
แล้วมันก็คือที่เผาหิน
มันคือที่เผาหินเป็นไงล่ะผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งเลยทีเดียว
โอเคครับ โอ้ยถ้ามึงเห็นตอนกูสร้างเนอะนะ
เออตอนสร้างพอดีว่าแฟบผมมีปัญหาแม่งก็โมโหด้วยเหมือนกันแต่ก็แต่ไม่เป็นไรเสียดายมากจริงๆนะฮะมันหาคีย์เล็ดกันเลยทีเดียว
เสียดายมากนะครับ
<laughs> หาจนแบบชนิดว่าแบบมีท่านผู้ชมมายืนดูนะฮะแล้วก็ผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว <laughs>
งาน
นี่ครับก็ก็มารีวิว อะไรวะเนี่ยสรุปมันคืออะไรวะมึงเครื่องบิน
เออ มันคือกันดั้มเวอร์ชันสามจุดสองครับมันคือยูนิคอร์นครับ
กันดั้มนะสรุป อ้าวสรุปมันคืออะไรวะ
<laughs> กูไม่รู้กูเมา
สรุปมันคืออะไร บาย Banana ที
มันคือ
วี เอ้ยมึงปักป้ายไว้ดิครับมึงช่วยปักป้ายไว้นิดนึงนะ
ไม่ได้ครับกูอายเขา
เพื่อแสดง เพื่อแสดงถึงความเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ต้องปักป้ายนิดนึง
กู
เพื่อเป็นลิขสิทธิ์
ไม่ได้ครับ
มึงไม่รู้เหรอ
กูโคตรอายเลยเนี่ยมึงรู้ไหม
ไม่ ไม่เข้าใจเหรอครับลิขสิทธิ์นี่สำคัญมาก
กูเข้าใจละโอเคฮะเราจะ
นี่ผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว ดูหน้ามึงน่าเชื่อถือมากนี่
นะ
เฮ้ยผมผมเซ็นมันก็ไม่ใช่ลายเซ็นผมนี่ครับคุณต้องเซ็นเองครับ
เออว่ะ โอเคครับดูเซนเองมันคือ
โอเคครับเซ็นไปครับเซ็นเซ็นเซ็นอ่ะเซ็นอ่ะ
โอเคครับคุณเตรียมดูได้เลยครับ
แน่นอนครับว่าละนั่นไงนี่ไงเฮ้ยผลงานคุณจะทำให้ผมอึ้งกันเลย ผลงานคุณทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
เอางงงงง
เอา
มึงโดนไอ้พ่นเผาแล้ว โอ้ shit
มึงดูไอ้พ่นกลับหัวเผา
what the fuck
ไม่ใช่ไอ้พ่นธรรมดานะเว้ยไอ้พ่นกลับหัวด้วยไอ้เหี้ยไอ้พ่นลงพื้น
เฮ้ยเราเราเรากลับหัวไอ้พ่นไม่ได้หรอมันไม่สมจริงอ่ะจอร์จเออ
อะไรอะซาร่าซาร่าหน้ามึงอย่างงี้อะเนี่ย
โอ้ยสิงโตทะเลไม่มีสิทธิ์พูดด้วย
ใช่ไหมเนี่ยมองคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
เฮ้ยเขากลัวดูดิเขาม้ากลัวเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยม้าเนี่ยเป็นสัตว์สายพันธุ์หายากนะครับเนี่ยม้าดูดิครับม้าเนี่ยจะมีการ
เออม้ากลัวเนี่ยสร้างคอกให้เขาอยู่
ม้าจะมีการวิวัฒนาการถือพัว แล้วก็ยืนงงกับก้อนหินที่เขาวางอยู่เอาเอาชิบหายแล้วกูติด ดูสิครับม้าม้าเขาเริ่มหิวแล้วครับเขาตอนนี้เขาเริ่มหาหญ้ากินเอาแล้วครับเขาเริ่มหาหญ้ากินแล้วตอนนี้เขาจะ
เขาไม่เข้าใจผลงานเราอ่ะ อ่าครับ
ไซหญ้าไปทีละนิดแล้วครับซึ่งหญ้าตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านไอ้ตัง
<laughs> แล้วแล้วแล้วมึงทำอะไรหน้าบ้านกูแล้วแล้วมึงขุดได้ไง ปัญหาคือมึงขุดได้อย่างไร
อ้าวมันจุดๆแล้วครับ
อ้าวอ้าว
มันบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูขุดได้ไง
เมินกู
<laughs> เป็นไงตังตังเป็นไงผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
คุณคุณคุณ คุณคุณช่วยคุณช่วยไปดูผลงานผมหน่อยได้ไหมครับคุณคุณอย่าเมินดิ
เออคุณคุณก็พิมพ์บอกมาดิครับ
ไอไอสัตว์จะเมินดิ
ไอ้คอมมานโดดากอนครับ
เออนะ เออนะ
โอเค
ออกจะสวยนะ
ออกจะสวยนะ GN Gamer หาอะไรแล้วครับ กูว่ากูหล่อกว่านี้นะ นี่ครับ
อะไรครับ
เปล่าไม่มีเลยครับ
มันคืออะไรครับผมไม่เห็นเลยครับคุณคุณดูครับผมไม่เห็นเลยครับอะไรครับ
จริงครับคุณไม่เห็นแล้วคุณทำอะไรอ๋อคุณเช็ดฝุ่นใช่ไหมฮะคือว่าฝุ่นเกาะกระดั้มคุณเนี่ยคุณต้องเช็ดใช่ไหมฮะ ไม่ได้นะ
คุณอยากบังคับมันไหมครับ คุณอยากบังคับมันไหมครับ
แน่นอนครับดูสิครับดู
เราจะมีมัน
ดูหลังจากที่บังคับนะผมสังเกตจากพฤติกรรมผู้ขับคนแรกนะฮะคงจะเป็นประมาณนี้นะฮะผู้ขับคนแรกจะมีสติสตังค์ที่ค่อนข้างที่ผลงานคุณทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว ดูสิครับสติสตังค์เขาจะไม่อยู่กับที่ดูสิครับกระโดดขึ้นบล็อกยังจะไม่ได้แล้วเขาก็เอาเอามือ
โอ้ฟัก ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าการกระทำ
เขาจะไปทั่วเลยครับเขาจะรันอราวเดอะเวิลด์
เขาจริงเหรอครับเนี่ยผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
เขาเขา เขากลัวมากดูดิดูหน้าเขาเลยครับโคตรโคตรน่ากลัวเลยครับ
จริงครับหน้าเขาน่ากลัวมากดูครับจมูกยุบไปที่ไหล่
ใช่ครับ
แล้วคุณทำอะไรเนี่ย
นี่มี
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยดุเว้ยดุด้วยเว้ยดูดูดูทีมข้างล่างอะโคตรดุอะ
มีไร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  มีไรเขาถามว่ามีไรเคนไหมครับ
นี่
<laughs> คุณมีไรไหม
<laughs> ไม่มีไรเคครับมีแต่เออ
มีแต่อะไรครับของกูเต็มตัวมันมีแต่อะไรด้วยเทพขยะ
มีเนี่ย มีเนี่ยมีเนี่ย เอาไหมเอาไหม
อะไรครับ <laughs> เปลือกมึงอะ เหลืองๆทองๆนี่เปลือกมือ
เปลือกที่ไหนแล้วมันคืออุจจาระ
เห็นไหมครับเขาเริ่มทำการเรียนรู้แล้วครับว่าอ่านี่คือไม้อ่าเหยียบแล้วมันจะรู้สึกอย่างนี้
อ่าใช่
ละมุนตีน <laughs> นะครับ
<laughs> โอ้ ว้าวว้าว
Wow so beautiful this amazing
so beautiful
นาย แล้วมึงอะไรเนี่ย
<laughs> มึงจะเอาภูเขาเหรอมึงจะสร้างภูเขา
<laughs> ผมไม่เข้าใจนะฮะว่าสายพันธุ์นี้หลังจากที่เขาขับเอ่อเครื่องกันดั้ม GeForce เอ็กซ์ สองพัน <laughs> เขาให้ตังค์แล้ว
<laughs> ไม่ไม่มันคือมันคือผึ้งครับคุณคุณอยากทำให้ผู้ชมเข้าใจผิด
อ้าว ไอสัตว์สรุปมันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> มันคือผึ้งครับคุณคุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ
มันพึ่งเลยเหรอเนี่ยโอ้โหผมงานคุณทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
<laughs> มัน <laughs>
พึ่งแล้วเนี่ย
เอออะไรเนี่ยนะมันคือผึ้งครับ
อ้าวกูเพิ่งรู้ว่ามีทางขึ้นตรงนี้ครับ
มันคือบันไดแบบดิจิตอลผมสร้างเมื่อกี้นะ
จริงเหรอคุณสร้างไหนครับพาผมไปทัวร์ห้องขับพึ่งคุณหน่อย
นี่คือห้องคนขับครับ
ไหนครับระวังนะ
เนี่ยครับเนี่ยโอ้จะ <laughs> อย่างนี้ต้องแหวนครับ
กู กูเพิ่งบอกไปว่าระวังไอพ่นมันแรงนะครับ ไอพ่น
ใครมาติด ใครมาติดไอ้พ่นตรงนี้วะ
อ้าวคุณเป็นผู้สร้างคุณไม่รู้เหรอว่ามีไอพ่นตรงนี้
ผมบอกว่าผมไม่ได้สร้างทั้งหมดนะครับ
เฮ้ยคุณเห็นคุณเห็นที่ผมเห็นไหมฮะ
มันมีสิ่ง ใช่ผมเห็นแล้วครับ
กันดั้มบินได้ครับกันดั้มกำลังเดินไปไปเย่อตูดม้านะครับกันดั้ม กันดั้มมองม้ากำลังพิพากษาว่าอืมอืมผลงานของคุณนี่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
อืม
<laughs> อ้าวเฮ้ยกันดั้มไปอะไรวะช่วยกันขุดเฉยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเขาเป็นแฟนกันเปล่าเนี่ย
กูว่าแถวนี้ เออว่ะแหมม้ากับกันดั้มนะครับโอ้โหม้ากับกันดั้ม
เออเขาจะเป็นคู่รักกัน
ระวังเลย
เขาว่าของม้าเนี่ยมัน
เหล็กนี่มันปาดตูด
เขาว่าของม้านี่ใหญ่นะรู้ไหม
จริงครับอะไรครับแขนแขนใช่ไหม
ผม ผมหมายถึงขานะ ผมหมายถึงขาเออ
จริงครับคุณดูหน้าคุณน่าเชื่อถือมากเลยครับหน้าคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
หน้าผมนั่น เฮ้ยสิงโตทะเลไม่มีสิทธิ์พูดครับนะ
จริงครับ กล้วยพูดได้ด้วยครับ
จริงครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เรารีวิวถึงไหนแล้วครับตั้งแต่
จอน ผม
ตั้งแต่มึงตกไอพ่นไปเนี่ย
ผม ผมรีวิวถึงเนี่ยครับเราจะมาเติมเขาเขาควายให้กับผึ้งตัวนี้กันนะครับ
พึ่งเป็นควายเลยแล้วเนี่ย อ๋อเมีย
คุณดูครับ
กูเริ่ม
โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
กู
โอ
กูคงต้อ้งเขียนป้ายเตือนว่าโปรดระวังไอพ่น
ไอพ่นแรงสูงนะครับอย่าลืม
ไอพ่นแรงสูงนะเหี้ยสูงเกินไอพ่นกลับด้านด้วยไอ้สัตว์อ้าวชิบหายไอพ่นดับ
อ้าว
เดี๋ยวกูจุดแป๊บ
โอ้นี่ครับนี่คุณรู้ยังใครคนสร้างไอพ่นครับ
ใครครับ
นี่นี่มันอยู่นี่ครับมันอยู่นี่
What อะไรครับ
เนี่ยครับ คุณเป็นคนสร้างไอพ่นใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ
ผมจับตัวได้แล้วครับ
จริงครับคุณจะจับผมไหมครับ คุณบอกว่าคุณชื่นชมในผลงานผมมากผมว่าไอพ่นของคุณเนี่ยทำให้กันดั้มหรือผึ้งของมึงเนี่ยบินได้
คุณทำให้ผม นะครับ
แล้วเขาของคุณอะไรครับเนี่ยนี่กูว่ายิ่งต่อไปมันเริ่มไม่ใช่ตัวแล้วครับ
เอ่อ มันคือกันดั้มครับ
<laughs> มองไกลๆใช่ไหมฮะ
คุณคุณคุณ
นี่คือจินตนาการของตังนะครับผม แต่เมื่อ <laughs> เมื่อไอ้กันดั้มมันมองนะฮะ โลก <laughs> โลกวาสัตว์
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยกันดั้ม warp กันดั้ม warp ไอ้เหี้ยกันดั้ม teleport โอ้กันดั้มบินครับ
โอ้ เขาเขา เขาวี
กันดั้มบิน
ไอพี ครับเรา
หลังเข้าไปทำอะไรมา
เราไปแค่คนเดินดินกินข้าวแกงกากๆครับ
จริงครับ กินข้าวแกงผมกินกินแตงโมครับ
<laughs> กูกินทองเป็นอาหารนะครับ
จริงครับ กินทองครับ ไหนเขาดูฟันนะครับ
ครับ
ถึงว่าแม่งเคี้ยวฟันไม่เหลือนะครับไอ้เหี้ย <laughs> ฟันแม่งติดทอง
<laughs> เฮ้ยฟันทองกูก็มีนะไม่รู้เหรอ
ดีฟันทองไหน
ไม่โชว์เลยเนี่ย
นี่นี่มึงถอนมากับมือเลยนะ
<laughs> กูไปโด้พิกซอมบี้มาครับ
จริงครับแล้วมึงไปทำอะไรเขาครับ
มันกำลังนั่งขี้อยู่กูก็เลย
เมื่อมันนั่งขี้แล้วมึงก็ไปถอนฟันมันตอนนั่งขี้เนี่ยนะ
<laughs> มันไม่รู้ตัวหรอกนะเออ
ฟันนี่กลิ่นแปลกๆนะตอนคุณถอนนี่มันหลุดมือตกไปในโถป่ะ
โอ้นี่คือห้องบังคับครับผมจะบอกให้ว่ามัน Amazing มากเป็นผลงานชิ้นเอกที่ผมทำ
ไหนครับ เอ้ยระวังไอพ่นนะครับ ระวังไอพ่น
<laughs> โอเคครับ
ไอพ่นไอพ่นแรงครับ
ผมจะระวัง
ค่อนข้างที่จะมีความแรงสูงนะฮะในการ
เอ่อแรงสูงมากครับ
ในการทำลายกล้วยนะฮะ
<laughs> ทำไมต้องเป็นกล้วยวะครับ
อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเออช่างแม่ง
เป็นสิงโตทะเลไม่ได้เหรอ ใช่ นี่คือคันบังคับครับสีน้ำตาลครับคุณคุณสามารถบังคับได้สามทิศทางครับทิศทางแรกคือ
จริงนะครับ
เขาครับเขามันจะมีสามทางครับ
เอ้ยระวังไอพ่นนะครับระวังไอพ่นนะครับ
<laughs> โอเคครับไอพ่นมันรุนแรงครับ
<laughs> ระวังไอพ่นนะ
นี่ครับนี่คือ นี่คือเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีวะ
<laughs>
<laughs> มึงช่วยกันตั้งดิให้กูตัน
ก็กูกำลังมองเนี่ย มึงสร้างนี่กูนึกถึงอะไรรู้ป่ะ มึงเคยดูนินจาเต่าไหมครับ
อะไรครับ
เคยเห็นอาวุธไอตัว
มันเหมือนเต่าตรงไหนวะ
<laughs> กูไม่ได้ว่ามันเหมือนเต่า กูแค่บอกว่าอาวุธเออ
โอ้ยอะไรวะ อะไรวะ โอ้ย
<laughs> โปรดระวังไอพ่น
โอ้ย เออครับใครมาสร้างไอพ่นเนี่ยแย่จริงไม่ได้มาตรฐานครับ
จริง แย่ไม่ได้มาตรฐานนะมันมันอันตรายเกินไปครับ
ไม่ได้ออยเลยรู้ไหมเนี่ย
มันต้องปลอดภัยไหมมันต้อง
<laughs> ขนาดกูคน
มันต้อง protect and
กูสร้างกูยังตายเนี่ยเออ
มันต้อง protect and safety ครับ
เด้อใช่ใช่ใช่
เราจะทำไงกับไอพ่นดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ อะไรครับ
อย่างแรกนะมึงโละผึ้งตัวนี้ออกไปก่อน
อ้าว แล้วมึงสร้างมาทำไม
แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่
เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ผมเอาคุณทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
<laughs> เขาเขาอ้าปากค้างเลยครับ
ดูสิครับ ดูสิครับ เขาทำหน้าทึ่ง <laughs> ผลงานของคุณนี่ทำให้ผมอึ้งเลยทีเดียว
ตาเขาเขา ตาเขาเหลไปอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวาเลยคุณดู
จริงครับตาตัวการ์ตูนนี้ฮะคุณลองนึกว่าคนชีวิตจริงนะฮะตาแม่งไปติดขอบของหน้า
จริงครับ <laughs> แต่แก้มมึงตุยมากเลยคุณบอกกันเลยนะนะ
แก้มใช่แล้วแก้มกูตุยกูออกจะน่ารักนะครับเนี่ย แก้มกูตุยนะ
<laughs> แก้มกูตุย
แก้มกูตุยตุยเอาให้ตูดใครบัง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นกล้องแบบสามมิติแป๊บ
ตึง เขาจะไปหาแก้มที่ไหน
เขาจะไปหาแก้มที่ไหน
<laughs> เฮ้ยคุณดูเคย คุณดูเคยดูเดี่ยวไหมเนี่ยเออที่มันหาหูตัวเองไม่เจออะ
<laughs> เดี๋ยวพี่โน้ตหาหูตัวเองไม่เจอครับ
<laughs> กลัวมึงเอาเวลาหาหูไปหาจมูกเนี่ยนะ
จริงอะครับเนี่ย
<laughs> ความลับเจียนละจมูกเหมือนโน้ตอุดม
<laughs> ไอ้สัตว์
<laughs> ล้อเล่นนะ
เฮ้ยระวังไอพ่นนะครับกูเพิ่งเตือนไปเองนะระวังนะฮะ
โอเคครับโอเค มันมันเราเราปิดตายแม่งเลยครับเนี่ย
ปิดตายเลยครับเนี่ยโอ้โหแล้วไอพ่นงี้จะบิน
มันจะไม่มีใคร
แล้วจะบินขึ้นได้ครับเนี่ยไอพ่นอุ้ยเฮียเกือบตกนะ
เออว่ะ
เออเฮ้ยคิดเดียว
เราเราโละห้องควบคุมเออคิดเดี๋ยวครับก็คือผลงานแห่งอนาคตของมวลมนุษยชาติเลยนะ
เออ ผล ผลงานอนาคตกูเห็นม้าออกเซิร์ฟไปแล้วครับ ตอนนี้
<laughs> เขา
ตอนนี้ในเซิร์ฟเหลือเพียงสิงโตกล้วยแล้วก็กันดั้มนะครับ สามอย่าง
<laughs> ผมผมอยาก <laughs> อยากให้เขามาดูผลงานของเขาจริงๆเลยครับคุณกันดั้มเขาอยู่ไหน
นี่ไงดูสิแฟนคลับของคุณมาแล้วน่ะ เฮ้ยโปรดระวังไอพ่น
<laughs> เฮ้ยเอ้ย ไม่ต้องพึ่งโกเลมครับมีกันดั้มตัวนี้เราเสนอราคาราคาแบบถูกมากครับ
คำเตือน
คุณสามารถไปตั้งบ้านคุณได้นะครับ
โปรดระวังไอไอพ่น
เห็นไหมครับ <laughs> เขาคงจะแค้นผมมากครับ
เขาคงจะไปหาซื้อไอพ่นมาลนตูดคุณแล้วนะครับตอนนี้
นะ มันคืออะไรวะเนี่ยตกลง
มึงมาดูสิเนี่ย เออ ผมให้ท่านผู้ชมสิบบาทนะฮะช่วยตั้งชื่อมันหน่อย
<laughs> คงไม่มีช่วงช่วงกับลิ้นห้วยโผล่มานะ
ช่วงช่วงกับหลินหุยนี่คงไม่มีครับหลินปิงนี่กูว่าโอ้โห
แน่นอนครับ <laughs>
เอ้ยนี่จมูกนี่ตายไหมครับเอาเฮ้ยตาเออตาอ๋อ
นะครับ ครับ
ตาทางนี้ยังอยู่อ่ะ โปรดระวังความสูงและไอพ่น
<laughs> ธรรมดาครับถ้ายังไม่ชินกับเครื่องนี้มันก็จะ
ไหนครับแล้วห้องควบคุมมึงมีอะไรนะครับเนี่ยห้องควบคุม
ที่จริงตรงนี้คือห้องเก็บม้าครับคุณน่าจะรู้นะ
จริงเลยม้าเพิ่ง left the game ไปเมื่อกี้ครับ
จริงครับ <laughs> พอดีตัวให้เราเก็บมันหายไปแล้วน่ะ นะ
จริงเลย
อืม
อืมไม่น่า
อืม หมดมุก <laughs> ถังข้าวสารแตกแล้ว
หมดมุก <laughs> หมดมุกเงียบแดกถังข้าวสารแตกปิดครับปิดกล้องไว้โอ้โหเจอกันดูไปแล้ว
ว้าวว้าวว้าวไปแล้ว
ผลงานคุณที่ทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียวนะ
ว้าว <laughs> นะโอ้โห เปียกเนี่ย
Through a city shining bright.